สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องหนูเดิมค่ะแล้วนี่นะคะแล้ววันนี้นะกูอีกนะคะได้ซื้อบ้านหลังใหม่มาแล้วก็อยู่ในถ้ำด้วยนะ อือหือ ลองสำรวจบ้านหลังบ้านดีกว่า มีที่ปิ้งบาร์บีคิวด้วย อืมเตาผิงไฟ อันนี้เป็นบึงนะคะเป็นบ่อน้ำและมันก็เชื่อมต่อกับทางในบ้านด้วยนะคะนี่เป็นมุมนั่งเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันเลยดีกว่า ชุบ อืม ในบ้านสวยมากๆเลย มีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำเป็นอ่างชักโครกแล้วก็ผ้าเช็ดตัวแล้วก็สิงนะคะเดี๋ยวเราไปดู ห้องนั่งเล่นกันห้องนั่งเล่นนะคะก็ใหญ่พอสมควรนะคะมีทีวีและโซฟา เราไปดูห้องครัวกันนะคะเชื่อมต่อกับทางสวนหลังบ้านนะคะน้องมีที่ทำอาหารมีต้นไม้จิ๋วๆชั้นวางของนะคะแล้วก็จะเป็นมุมวาดรูปตู้เย็น แล้วก็เป็นซิงค์น้ำแล้วก็เป็นโต๊ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกัน นี่ก็จะเป็นไฟนะคะเตียงตู้เสื้อผ้าตู้เซฟ เอ่อ ไฟ เตาผิงไฟนะคะเตียงอีกห้องนึงนะคะเป็นเก้าอี้นั่งเล่นแล้วก็มีตู้เก็บของแล้วก็มีชั้นวางของด้วย เดี๋ยววันนี้น้องหมีนะคะจะมาทำ vlog กัน หิวข้าวจัง ไปดู ด้านนอกดีกว่า วันนี้จะขับรถไปกินร้านอาหารเจ้าดัง ไปกันเลย วู้ เราจะขับข้ามสะพานกัน ไปดูกัน ไปแล้วนะไปแล้วนะฟึบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขับรถเซมาก อ่า เราต้องเลี้ยวเข้าฟาร์ม จากนั้นเราก็เลี้ยวขวาไปเลย ขับรถก็เซอยู่เหมือนกันนะ เลี้ยวไปตามถนนเลย แล้วก็ขึ้นไปขึ้นดอยขึ้นดอยขึ้นเนินขึ้นเนินไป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  ฟึบ อึ๊บอ่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะเป็นเลขที่บ้านเนาะเราก็จะไอตรงเอออันนี้เป็นโรงพยาบาล โอ้โหเสียงดังมากเป็นผับ โอเคค่ะร้านอาหารห้าดาวปิดเพราะฉะนั้นเราจะต้องมา grocery แทนเข้า grocery เลย อืม อยากได้ดอริโทสจังเลยเอาดอริโทสละกัน คิดเงินค่ะ อุ้ย ผิดที่ นี่ค่ะ คิดเงิน ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคิดเงินให้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวได้ของแถมเป็นเฮอร์ชี่นะคะ เฮอร์ชี่นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ นี่ถุงค่ะ อืม พี่อีก็ให้เนาะหมี่เกี๊ยวมาเอาอีก ขอบคุณค่ะ เฮ้ย โอ้ ต้องเดินกลับบ้านอีก อืม ร้านไอติม เข้าร้านไอติมดีกว่า birthday cake หนึ่งที่ค่ะ ได้จ้า birthday cake นะจ๊ะ นี่จ้า ขอบคุณจ้า